16:46 นาทีนะคะกลับจ้า เพราะบ้านเราอยู่ศรีราชานะคะ เราต้องกลับเร็วก่อนหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มากางเต็นท์นะคะเกือบก็เสียดายอยู่นะคะ น่าจะมากางเต็นท์นะคะ เพราะว่ามันธรรมชาติมันสวยมากเลยอะถ้าแบบว่าได้ดูแบบพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะ มันจะดีมากเลย แต่วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับการกางเต็นท์นะคะ ก็เลยต้องกลับแล้วนะคะ จะ5 โมงเย็นแล้วนะคะ ต้องกลับก่อนนะคะ โอเค จบทริปเที่ยวปีใหม่ 2023 ของ popklin นะคะ วันนี้
มันแหงนนี่ไม่ได้
ไปได้แค่พัทยาแล้วก็เขาแหลมหญ้านะคะ
ข้อมันไม่ไป
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ไปสองที่นะคะ3 วันนะคะ3 วัน วันหยุดก็น้อยนะคะได้หยุดแค่5 วันนะอีก2 วันแรกนอนอยู่บ้านนะ3 วัน ไปเที่ยวพัทยา2 วัน อีก1 วันไปเขาแหลมหญ้านะ จบทริปค่ะ หมดไปประมาณเกือบ 4,000